เปิดศึกกันแล้วเนต้าประเทศไทย เปิดไฟกิ้งกือเกิดอะไรขึ้นบ้างวันนี้ไปดูกัน
ถึงคิวชาวอยุธยา รถยนต์ มอเตอร์ไซค์ขายทอดตลาดมาถึงบ้านท่านแล้ว สยามอินเตอร์การประมูล จัดให้เน้นๆ รถยนต์กว่า 100 คัน ประมูลวันแรก 19 มิถุนายนนี้ มีทุกสภาพทุกราคา งบน้อยๆ ก็มาได้ ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็กำไร ย้ำอีกทีหนึ่งพบกัน 19 มิถุนายนนี้ สยามอินเตอร์การประมูลอยุธยา อยู่ติดกันกับ Global House อยุธยา ถนนเอเชีย ขาเข้ากรุงเทพ อย่าให้พลาด ยังไม่ซื้อก็มาชมได้เด้อ ที่สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้
สวัสดีครับผมกันเลสซิ่งนะครับวันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นเนต้านะครับวันนี้ต้องถือว่ามีประเด็นน่าสนใจนะครับเพราะว่าน่าจะมีการให้ข้อมูลทั้งสองฝั่งนะครับก็คือทางด้านของเนต้าประเทศไทยกับกิ้งกือ EV นะครับซึ่งออกมาโละสต็อกรถเนต้าเมื่อช่วงก่อนหน้านี้นะฮะเกิดอะไรขึ้นวันนี้ไปดูกันนะครับเริ่มต้นจากที่ทางด้านของเนต้าออโต้ประเทศไทยนะฮะได้ออกประกาศออกมาตรงนี้นะครับได้มีคำแถลงการจากทางด้านเนต้าออโต้ประเทศไทยนะครับว่าเนต้าขอเรียนแจ้งนะครับว่าปัจจุบันบริษัทไม่ได้มีการนำเสนอส่วนลดเนต้าแต่อย่างใดในกรณีที่ท่านได้รับการซื้อรถเนต้าที่ต่ำกว่าราคาที่บริษัทกำหนดไว้จากตัวแทนจำหน่ายที่ไม่ได้รับการแต่งตั้งจากบริษัทผลิตภัณฑ์ดังกล่าวจะไม่รับการรับประกันหรือบริการหลังการขายจากบริษัทเนต้าออโต้ประเทศไทยการซื้อชิ้นส่วนหรือรับบริการจากร้านค้าที่ได้รับการแต่งตั้งจากบริษัทอาจส่งผลให้ท่านได้รับผลิตภัณฑ์ที่ต่ำกว่ามาตรฐานการประกอบและการติดตั้งที่ไม่ถูกมาตรฐานอาจส่งผลต่อความเสียหายทางด้านกลไกของรถยนต์รวมถึงอุบัติเหตุที่ก่อให้เกิดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินบริษัทเนต้าออโต้ประเทศไทยจำกัดไม่มีส่วนในการรับผิดชอบต่อความเสียหายใดๆที่เกิดขึ้นจากสาเหตุดังกล่าวและก็มีกล่าวทิ้งท้ายไว้ด้วยนะครับ เพื่อความมั่นใจว่ารถยนต์ของคุณจะได้รับการดูแลอย่างถูกต้องและปลอดภัยแนะนำให้เลือกซื้อรถยนต์และรับบริการเฉพาะศูนย์บริการที่รับการอนุญาตจากเนต้าเท่านั้น โอ้โหนี่ต้องบอกเลยนะฮะว่านี่คือคำชี้แจงทางด้านของเนต้านะสดๆร้อนๆเลยนะครับก็คือสรุปนะฮะใจความก็คือว่าทางด้านของเนต้าเนี่ยออกมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการได้มีการโละสต็อกออกมาก่อนหน้านี้จาก dealer นะครับทั้ง dealer เองและทั้ง shop อื่นๆนะครับเนต้าชี้แจงว่าไม่ได้เป็นการลดราคาจากเนต้าโดยตรงนะครับก็คือเรื่องของราคาเดี๋ยวขออนุญาตทวนให้ฟังตรงนี้นะครับประเด็นก็คือว่าเรื่องของ Neta V2 นะฮะราคาจริงๆของเขาอยู่ที่ 29,000 บาทนะครับนี่คือราคาจริงๆของตัวเริ่มต้นนะครับและก็ราคาอีกตัวท็อปอยู่ที่ 459,000 บาทพร้อมทางด้านของเนต้าเนี่ยก็ได้แจ้งเอาไว้ด้วยนะครับว่าณปัจจุบันเนี่ยมีผู้แทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของเนต้าอยู่ที่ 40 เจ้านะครับ 40 สาขาก็ได้ทิ้งไว้ให้ดูทางด้านของโปสเตอร์นี้นะครับนี่คือภาพรวมนะฮะของเนต้าชี้แจงอยู่นะครับถ้าใครอยากซื้อรถนะก็แนะนำเลยนะครับว่าซื้อที่ศูนย์บริการของเนต้าก็ได้นะครับแต่เพื่อนๆสมาชิกครับมีประเด็นขึ้นมาทันทีเลยนะครับก็คือทางด้านของกิ้งกือ EV Shop นะครับกิ้งกือ EV Shop คือใครนะครับก็คือคนที่ได้โละสต็อกทางด้านเนต้าออกมาจาก dealer นะฮะ dealer มาฝากขายนั่นเองมาฝากโละนั่นเองนะครับกิ้งกือ EV Shop ออกมาโพสต์ทันควันเลยนะฮะเพื่อนสมาชิกครับทันทีที่เนต้าออโต้ประเทศไทยออกมาชี้แจงนะฮะมาดูทางด้านของกิ้งกือ EV Shop นะครับกิ้งกือ EV Shop ออกมาโพสต์ทันทีเลยนะแต่ประเด็นก็คือว่านะฮะกิ้งกือ EV Shop เขาไม่ได้พูดอะไรมากมายนะครับเขาบอกว่านะฮะคืนนี้จะมีไลฟ์สดไว้อย่างนั้นประมาณ 2 ทุ่มนะครับประเด็นที่จะพูดก็เกี่ยวกับราคาทุนของรถเท่าไหร่ dealer ได้ราคาเท่าไหร่และทำไมวอลชาร์จถึงไม่ได้ในราคา 299,000 บาทที่ขายไปก่อนหน้านี้นะฮะนี่เพื่อนสมาชิกฟังไม่ผิดนะครับ 299,000 สำหรับ Neta V2 รถมือใหม่ป้ายแดงกิ้งกือ EV Shop เอามาขายราคานั้นนะฮะเอามาโละราคานั้นแต่เนต้านะฮะประเทศไทยเรานะฮะขาย 420,000 เป็นประเด็นแน่นอนนะครับเดี๋ยววันนี้รอดูแล้วกันนะครับในช่วง 2 ทุ่มที่จะถึงนี้กิ้งกือ EV Shop จะชี้แจงประเด็นนี้ยังไงนะครับแล้วเขาจะเดินหน้ากันยังไงแต่ว่าทางด้านของเนต้าออโต้ประเทศไทยณปัจจุบันนะครับก็ยังดำเนินธุรกิจเป็นปกติอยู่นะครับมีตัวแทนจำหน่ายถึง 40 เจ้าเลยนะครับเพื่อนสมาชิกท่านไหนสนใจนะครับก็ไปดูที่ศูนย์บริการได้เลยนะครับแต่ว่าทางด้านกิ้งกือ EV Shop ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆอยู่นะครับเพราะว่าช่วงกระแสในช่วง 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมานี้นะฮะออกมาเปิดราคานะฮะเป็นราคาที่น่าสนใจมากๆเริ่มต้น 290,000 นะครับตัวนั้นหมดเกลี้ยงภายในแป๊บเดียวนะครับแต่ตอนนี้น่าจะยังพอมีเหลืออยู่ประมาณ 300,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็มีการบริการหลังการขายการซ่อมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดไหนก็แล้วแต่นะครับก็สามารถจะซ่อมได้ในหลายจุดนะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจแบบมากๆนะฮะและทีนี้พาทุกท่านมาดูสถานการณ์ของเนต้าบ้างนะครับเนต้าในประเทศไทยเราเนี่ยมีอยู่ 2 รุ่นหลักๆนะครับก็คือ Neta V2 นะครับแล้วก็มี Neta X นะครับวันนี้จะพามาดูยอดจดทะเบียนนะครับหรือว่านับว่าเป็นยอดขายก็ได้เหมือนกันนะฮะว่าเนต้าเนี่ยสถานการณ์เป็นยังไงนะครับแต่ต้องบอกเลยนะฮะโอ้โหตอนนี้เกิดความสับสนให้กับลูกค้าอย่างมากเลยนะครับตัวยอดขายหายไปเยอะแบบสุดๆน่าดูนะฮะมาเริ่มต้นดูจาก Neta X ก่อนแล้วกันนะครับ Neta X เนี่ยถือว่าทำยอดขายรวมกันนะฮะทั้งปีดูดีมากๆนะครับ5เดือนแรกปี 68 เนี่ยยอดจดทะเบียนนะครับหรือว่ายอดขายรถ EV นะครับอยู่ที่578 คันนะครับซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหน่าสนใจจริงๆนะครับถือว่าได้เยอะน่าดูเลยนะครับแต่ถ้าดูว่ายอดจดทะเบียนในเดือนล่าสุดเพื่อนสมาชิกครับในเดือนพฤษภาคมเดือนนี้นะฮะเดือน 5 นี้นะครับเดือนพฤษภาคมปี 68 เนี่ย Neta X มียอดจดทะเบียนอยู่เพียงแค่ 34 คันเท่านั้น เพื่อนสมาชิกฟังไม่ผิดนะครับ 34 คันเท่านั้น ซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหน่ากังวลจริงๆนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ Neta X เนี่ยมียอดขายดีอย่างต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่เปิดตัวมานะ เพราะเป็นรถ BSUV นะครับ รถกลุ่มนี้ปกติราคาล้านกว่าบาทอยู่แล้วนะครับ ขายกันแทนที่ว่าล้านกว่าบาทนะฮะ แต่ว่าทางด้านของ Neta X เนี่ยเทคโนโลยีตัวใหม่นะเป็น EV ด้วยนะครับ แต่ว่าขายราคา 700,000 กว่าบาท ตลาดฮือฮากันโอ้โหแตกแตนเลยนะครับ ยอดขายนี่เพียบเลยนะฮะในช่วงแรกๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะฮะเหลือเพียงแค่เดือนสุดท้ายนะฮะเดือนล่าสุดนี้นะครับ 34 คันเท่านั้น โอ้โหซึ่งต้องบอกว่าลูกค้ากังวลสุดๆแน่นอนนะครับ ถ้ามียอดจดทะเบียนระดับ 30 กว่าคันอย่างเงี้ยน่ากังวลนะครับ แล้วก็ดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับ อีกรุ่นหนึ่งก็คือ Neta V ส่วน Neta V เนี่ยยอดจดทะเบียนถือว่าดูดีอยู่นะครับ 5 เดือนแรกเนี่ยมากถึง 1,250 คันนะครับใน 5 เดือนแรกปี 68 นี้นะฮะ แต่ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะน่ากังวลนะฮะเมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะในกลุ่มรถเก๋งเล็กนะ รถเก๋งเล็กเนี่ยบางรุ่นนะฮะจดพันกว่าคันนะฮะเดือนเดียวนะครับพันกว่าคัน แต่นี่ Neta V ก็มา 5 เดือนแล้วครับ แต่ยอดจดทะเบียนเพียงแค่ 1,200 คันเท่านั้น ก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าสถานการณ์เนี่ยของ Neta จะเป็นยังไงในประเทศไทยเรานะครับ แต่ถามว่าจะดูได้จากตรงไหนนะฮะสถานการณ์เนี่ยก็คือดูในช่วงกลางเดือนนี้แหละครับ อีกไม่กี่วันเท่านั้น ว่าทางด้านของ Neta นะฮะผู้บริหารจะเป็นใครนะครับ และทางด้านของการบริหารจัดการเนี่ยน่าจะมีการชี้แจงออกมาให้ทางด้านของคนประเทศไทยได้ทราบกันจริงๆนะครับว่า Neta ประเทศไทยจะเป็นยังไงนะครับ แต่ขออนุญาตสรุปแบบนี้แล้วกันนะ ถือว่าน่าเสียดายมากๆนะครับ เพราะว่าทางด้านของ Neta ในระดับโลกนะครับ อยู่ที่เมืองจีนเนี่ยค่อนข้างจะน่ากังวลเพราะว่าหนี้สินเขาเยอะนะครับ ก็ต้องแก้กันไปนะฮะ แต่จริงๆทางด้านของ Neta ประเทศไทยเนี่ยยอดขายดีนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ ตั้งแต่ทำตลาดในประเทศไทยเราเนี่ยโอ้โหขายเป็นหมื่นสองหมื่นคันนะฮะลูกค้านี่เยอะจริงๆนะครับ จริงๆถ้าขายแต่ในไทยอย่างเดียวนะ อนาคตไกลแน่นอนนะครับ Neta นะครับผมยกตัวอย่างแล้วกันนะฮะดูยกตัวอย่างเช่นอีซูซุอย่างเงี้ยนะครับตลาดใหญ่ที่สุดก็อยู่ในไทยนะครับขายอยู่แต่ในไทยนะฮะอีซูซุเองก็เป็นบริษัทนะฮะรถยนต์เนี่ยที่ใหญ่ระดับโลกได้เหมือนกันนะครับระดับ 30 กว่าๆนะครับก็ถือว่าโอเค แต่ถ้า Neta นะฮะไปขายอยู่แต่ในไทยเดี๋ยวผมว่าก็ดูดีน่าดูเหมือนกันนะครับแต่ก็รอดูนะฮะในสถานการณ์แบบนี้ Neta จะไปยังไงนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับ สวัสดีครับ